คีโบ
น้ำจิ้ม
คีโบล่ะ ที่ตะบอยตายอ่ะ
อืม
นี่เลยนะบุญตะบอยเป็น
อืม น้ำจิ้มนี่อร่อยด้วยนะ รสมะขวิ แทรกเข้มเข้าเส้น เริ่มได้
สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปตกปลานะครับผมแม่น้ำเมย นี่ครับผมเบ็ดที่เราใช้ ความยาวประมาณสองเมตรกว่านะครับผม ดูนะครับแล้วก็มีเบ็ดผลไม้ครับผม เป็นเบ็ดฝรั่งครับผม เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมนี่นะครับผมไส้ปีนะครับผม
โอ้เดี๋ยวที่เล็กเว้อีเล็กเว้ปุยคุ
ปีละครั้งครับผมออกมา
ได้เรือกันเลย
เอาละครับผม เพิ่งปักไปเมื่อกี้นี่เองนะครับผม
ผ่านไปไม่ได้สิบวินาทีเลยครับ
ปลาเยอะไม่เยอะดูนะครับผม
Udah kayak ini nak pula je lah.
ปล่อยไม่ได้นะครับผม
ปลาละปลาดุก
ปลากว่าเป็นปลาครับ
ปลากว่าเป็นปลาโอ้โหปลาน้องอาทิตย์ ใช่ไหม
นี่นะครับผม
ไม่รู้เหมือนกันครับ
ใช่น้องอาทิตย์
อยู่อยู่ในน้ำนี่ไม่รู้ครับต้องออกไปข้างนอกต้องเหนือน้ำก่อนครับ
นี่นะครับผมออกมาแล้ว
โอ้
ปรากฏนะครับผมปรากฏว่า
เอ้ยเอ้ย
เยอะเยอะเยอะ
ค่อยๆนะครับผมค่อยๆขึ้นมา
ภายในตะปากเลยด้วยเหรอ
ดูนะครับผมถ้าเก็บปลา
อ่าไม่ได้หรอกโอ้คน
มันข้ามในตีได้เจอเลย
บอกเลยครับผมลงทุนมากเลยครับผม
ไส้เดือนหมดเลยครับพี่น้องดูดิ
นี่ครับผม เหลือกระตีดหนึ่ง
เหลือกระปิกหนึ่ง เอาไส้เดือนมาครับโอ้ไส้เดือนกำลังเลื้อยออกมาเลยครับ
งูมันเลื้อยออกมาอยู่ที่เอว นี่นะครับผมตัวแรกเรามาชมกันใกล้ๆนะครับผม นี่นะครับผมยังหายใจอยู่นะครับผม
อืม
อันนี้ตัวที่สองแล้วครับตัวแรกอยู่ใน
อยู่ในกระด้งละ
กระเข่งแล้วครับ
ตัวแรกถูกปิ้งไปแล้วนะครับ
ตัวถูกปิ้งไปแล้ว
อย่างครับตัวแรกตัวแรกไม่ได้
เป็นยังไงบ้างครับผม ปลาเบ็ดเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยครับ จะเป็นยังไงก็นั่นแหละครับเดี๋ยวก็รู้ครับ
ใกล้จะมืดแล้วนะครับผม นี่ครับผมพระจันทร์ขึ้นแล้วครับผม บรรยากาศยามเย็น
โอ้ปลากระดกครับมีปลากระดกนี่เลย
ปลางูครับผมปลางู
ปลางูเล่นเท่านั้น
หอยเชอรี่ครับหอยดีๆระบี้ยนบวมครับ
เรียกว่า ปลาลูกหมูครับผมปลาลูกหมู
ปลามันหมูครับ ญาติของสูครับ ญาติของสูก็ปลามันหมูครับพี่น้องครับ
ปลาแก้มหมูครับผมปลาแก้มหมูเทคนิคการแก้ปลาหลักนะครับผม ใช้เสื้อช่วยแล้วก็ใช้ฟันช่วยนะครับผม
เสียงดีมากเลย
แก้แบบวิธีแบบรวดเร็วทันใจนะครับ
รู้ตัวเลยเหรอ มันกดแล้วเลยเหรอ
นี่เขาใช้ฟันนะครับผมบางคนนี่ใช้ผิดวิธีนะครับผมเอาลิ้นไปแตะนะครับผม
ไม่มีใครนอกจากมึงแล้วแค่นี้
ตอนนี้คุณมาก่อน
ลาบ
ปลาตองครับปลาตอง
เนี่ยปีเนี่ย เนี่ยปีนี้ร้อนนี่อาจจะนี่เลยมาไม่ได้ไปนี่เลยแต่เนี่ยปีแล้ววงบอลจะใหญ่อะ นู่นเลยคือว่าอะไรก็ที่จะจะจะเตเดียแล้วเนี่ยเนี่ยปีเนี่ยปี
ปลาตองลาตรีที่นี่ก็มีบาเบียมีสาวน้อยคอยเชียร์
เนาะ
มันจะมาคือจะได้ถือได้บุบัวนะ
ทุกเถื่อ
นี่ให้คนที่จะเนี่ยกรอบบ้านถือได้บุญนะมักไว้เลย
อุ้ยตอนนี้ช่วยเขาตีกันยาก
แต่ก็คนที่เราแล้ว
มันข้อไหนเขาไม่ค่อยเลย
มาอะไรอย่างเงี้ย
มา
เดี๋ยวต้องกันเนี่ย
แค่บัว
โอ้โหก็
มันไม่บุญแล้วเด็
ง่ายอยู่เลยนะ บุญได้ปะบุบักทีได้เหรอ
มันมีสีบ้าน มาพูดทำ
อ๋อแล้วครับลาลีลาลี ใครแน่นอนก็ได้
ถ้าถ่ายรูปแน่นอนอ่ะ บ้านอยู่เป็นแน่นอนแล้วกัน
ไอ้บัว
นี่นะ
พี่ตามีเนี่ยมาเลยตาดู
นี่นะ
คือ
มันตั้งนี่ขอเรียกนะ ขอเรียกนะ ที่ปีทั่วไปอยากไป
ไป
อืมโอเค
เขาตีเราเนี่ย ว้าไอ้ครับ
เนี่ยเกือบ
อืมเนี่ยก็แก
ทอดมันปลากาย
ปลาปลาเหรอ
น่ารัก
พอเรามาขี่เราตื่นเลยอะตื่นแล้วนะบุญ
โอเคเลยจัด
ต้องว่าเราตื่น อ่ะปัวตัวเนี่ยเดี๋ยวหมูเลย
ยังจะตัดไปเลย ปลาหมู
เปลี่ยน
ครับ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  ออกไม้ครับหนึ่งตัวครับโอ้โหสองตัวครับเบิ้ลครับเบิ้ลเบิ้ล นี่ป๊อปเบิ้ลครับป๊อปเบิ้ล
ปัวเอ๊ะ
ป๊อปเบิ้ลครับ
ที่นี่นะเนี่ยบุระ
นี่น่าเด่นเลยนะ
บ้านเราบ้านเราปู ยอดบ้านเราปูเลย ยอดบ้านเราปูนี่ โอ้
ที่ว่าไม่ได้เดินนอกคิดแล้วนะที่เราไปแค่ด่านเนาะ นั่นหนูใหญ่ๆเกลือเกลือเดือน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเพลย์ บลารถป่าเนี่ย
โอ้หรอ หรอไป
เกลือเดือนเนี่ย
เดี๋ยวโอเพเลย
มองพอได้เดินที่เรา
กาตีเดินเข้าไป
เตี้ยหรอ
เป็นไง
กะที่เสียมันเจอแต่ปลีบด เดี๋ยวควายแรกควายแล้วขาได้ใครอ่ะ
เหมือนแรก เหมือนใครล่ะ
เออแล้วคันนี้เนี่ย
ไหนที่เราเราคู่บาร์ที่เราลากขี้บาร์กูอ่ะล่ะ
ทำไม่ได้ ว่าทำอะไรเว้ยพยายามเอาตัวเอาชีวิตรอดเว้ย
ว่าบุหรี่ที่เรามองก็ได้ที่เด็ดเน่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 เด้อ ว่ามาตื้อเด้อเนี่ยบัว ก็มาแล้ว
เนี่ยเนี่ยพัด เนี่ยนี่ว่าอะไรเนี่ยพัดมาปูบัวแก่แก้วเดี๋ยวว่าหรือยัง พี่น้องปากกยอท่านหลายครับ
อืมอือหือ อ้วนๆครับผม จำมั่มจำมั่มครับ หน้าเด็กหน้าเด็ก
กรดไหลย้อนแน่ๆเลยนะ ที่นี่ก็มีครับ
อืมไม่ได้เกิดที่ไหนพ่อ
ที่มึงเลยเลย
ตึงมันเกลื่อนเหลือมั้งกู
เจ๊เราเก็บแค่
เกลือกลากลาเลย อืม ทะลุไส้ทะลุพุง
เมนูย่าง นั่นก็คือปลาย่างครับปลาย่างปลาย่างมังเกย ก็ต้องเผาไขมันก่อนให้ไขมันออก
กว่าเราเนี่ยเราละแม่ล้อใจเว้ยเนี่ย
นี่นี่ ออกมาออกเต็มตัวแล้ว แล้วก็เราต้องมาขูออกครับพี่น้องครับพี่น้อง ขูออกไม่ออกไม่รู้ครับไปช่วยกันดู อือหือรีกมัน มันมากเลยปลาพวกนี้ เห็นไหมครับพี่น้อง
ดูแล้วก็ละเอียดโดนอ้อมอยู่ ดูตัวพยีใจ
ดูไม่ได้นะเลย
นี่เนื้อหาไม่ได้เลยนะ
คุณมันเนี่ย อ่ะปอนน่ะ ว่าเขาจะกอบบุตรที่
เนี่ยก็เกลเนี่ยบ้าบัวแต่เมียเคยน่าบลายนะอันเนบลาละคน
เอามันออกจากตัวมันนะครับผม
เว็บเชดอันเนบ้าบ้าเนี่ย
ปลาแคบหมูนะครับผม
ปลาแค่หมู <laughs> ปลานะปลาแค่หมู
อืม เอา
ถ้าอยากแบกวันนี้มันตัวใหญ่ๆซัดเจ้าโบ้เลยนะเสียด้วยปรีดิวปรีด่า
แล้วมาสัจะบ่อย จะบ่ทั้งหัวทั้งคนนั้นเนาะ
ปลาปิ้งครับ
ปลาย่าง
ปลาย่าง
มังเกอ
แม่น้ำเมย ปลาแคบหมูนะครับผม
แค่หมูไม่ต้องไม่ต้องปิ้งแล้วกินได้แล้วแค่หมู
ไม่ใช่แค่หมูดำมูเสือนะ
ตัวหับลูปาดบ้าเหรอ
หมูเขียนด้วยเหรอ
เนี่ยมา
ในวันนี้ไม่ได้อุทุอุทุน้าไม่ดีนะ <laughs> ลึงบ้ามึง
เรื่องมามาชะ
ฮะ
มามาชะ
น่าจะมาใช่ละมาใช่ละ มันตารู้มั้งนั่นเลยจะละละ
อืม
อ่ะ
เรื่องเพื่อจ่อ
สาระเลย ดูตาปูมีเนี่ยโอเคแหละ
มัวที่ขี้บอลเนี่ย อีด้านได้ใจป่ะ
อืม
ได้มันแค่จ่ออีด้าน
อีกชั่วโมงแค่จอดีได้ก่อน ที่ไปที่มามามาดีกว่า ขนาดไม่เอามาปลามาหมดเลย ถ้าเอามาเยอะขึ้นเมื่อไหร่มันจะหมดวะ
อร่อยครับ
รสชาติเป็นยังไงครับอูมามิไหมครับ เหมือนพาราเลยครับเปรี้ยวๆขมๆ
อูมามิ
หิวอย่างนี้นะครับ อะไรก็อร่อยครับขนาดก้างยังอร่อย
ขนาดกระดูกขนาดกระดูกยังอร่อย
คีโบ
น้ำจิ้ม
ที่บัวเหรอ
ที่ตะบอยตายอ่ะคุย
นี่เลยนะบัว
ตะบอยเป็นไอ้โคคีโบ
แซ่บอีหลี
สุดยอด
มาม่าชาเนี่ยปู่ไม่วิไม่ติญาวิใจเนี่ย เดี๋ยวกี่หัวเนี่ยพูดเลยเด้อโทษมาม่าชาเลย
ตะบอยบ้าเลยบ่
น้ำจิ้มนี่อร่อยด้วยนะ รสมะขวิ แทรกเข้มเข้าเส้น
เผื่อมาม่าจะเข้า สปอนเซอร์จะเข้า